สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ปีหนึ่งห้านะครับ ผู้ชมและผู้ฟัง โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพิมพ์จอบเล็กนะครับ มันมีจอบใหญ่และจอบเล็กครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมให้เขาควรสังเกตกับท่าน ด้วยสุจริตใจนะครับ นี่ครับ จุดตำหนิการดูนี่ครับ ตรงนี้ครับ มันจะเป็นเสี้ยนนะครับ เป็นรัศมียาวๆนะครับ สวยๆนะครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ ของเลียนแบบเขาจะอยู่ต่ำกว่านี้ครับ แล้วสั้นๆกุดๆครับ ตรงนี้จุดสำคัญนะครับ ถ้าจุดตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ตรงจุดตรงปากนี่ครับ ริมฝีปากนี่ครับ ตรงนี้ครับ เขาจะมีติ่งเนื้อเกินนะครับ ชัดเจนนะครับ อยู่ในร่องครับ ดูอย่างเข้าใจเดี๋ยวชมอย่างอื่นครับ ผมหมุนตรงนี้ให้ไปดูก่อนครับ นี่ข้อควรสังเกตสำคัญนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ต้องอยู่บนหูนะครับ ของเลียนแบบเขาจะอยู่ล่างครับ ขีดเกาเอาครับ เกาในแต่งพิมพ์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อย่างอื่นก็พอทำได้ครับ แต่ได้ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ ความคมชัดมันไม่ได้ครับ นี่ครับข้อควรสังเกตนะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ มันเป็นในพิมพ์นะครับ มันไม่ใช่แต่งเอานะครับ แต่ของเลียนแบบเขาไม่เหมือนครับ จุดตรงนี้ครับ มีความสำคัญมันเป็นในพิมพ์ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ จุดนี้ครับ จะมีเหมือนรอยปาดนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ จุดสำคัญนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เขาจะมีอยู่ในร่องปากนะครับ แล้วก็ ริมฝีปากเขาจะนูนเล็กน้อยนะครับ เพเยอครับ ปากปนๆหน่อยครับ แต่ของเลียนแบบเขาก็ทำได้ใกล้เคียงนะครับ เส้นจุดตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ครับ มันเขาเขาจะไม่ชัดนะครับ เขาเบลอๆครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับ ท่านต้องดูธรรมชาติให้ออกนะครับ นี่ครับ เสี้ยนเหรียญนี่ครับ แล้วรัศมีที่เขาปั๊มองค์ตามองค์พระนี่เขาจะมีครับ มีเส้นขนครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจนะครับ เนื้อแตกตรงนี้ก็ลองดูครับ ไม่มีปัญหาครับ เขาทำได้อยู่ครับ แต่ก็ไม่เหมือนทีเดียวครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมให้ความสังเกตชัดๆนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ความคมชัดครับ นี่ครับตำหนิในพิมพ์ครับ จุดนี้ครับ สองจุดนี้เขาทำไม่ได้นะครับ เขาของเขาเขาจะต่ำครับ ต่ำกว่านี้ครับ เกาอยู่ครับ ตรงข้างกลางหลังใบหู อันนี้เหนือใบหูนะครับ นี่ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ความต่างๆนี้คนต้องดูนะครับ ธรรมชาติของแตกในพิมพ์นะครับ เขาเป็นในพิมพ์นะครับ ในพิมพ์บล็อกเขาแตกเป็นอย่างนี้นะครับ ปั๊มปั๊มครับ อาจจะมีองค์สวยกว่านี้ก็ได้นะ เราไม่พบเจอครับ แต่เราได้มีสะสมได้แค่นี้ก็เอาข้อควรสังเกตอย่างนี้มาคุยกันครับ นี่ครับ จุดสำคัญครับ จุดนี้ครับ มันจะเป็นเสี้ยนรัศมีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมจะถ่ายทะแยงให้ดูนะครับนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เขาจะปากเตอๆหน่อยนะครับนูนๆนิดนึงครับริมฝีปากครับนูนๆนิดนึงครับนี่เส้นครับเล็กๆครับ จุดนี้ของของเลียนแบบเขาไม่ค่อยติดติดแต่มันเบลอครับ แต่ในร่องปากไม่มีปัญหาครับเขาทำได้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับจุดสำคัญนะครับ เขาเป็นในแม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้นะ ดูและชมอย่างเข้าใจแล้วห่วงหูก็ต้องดูชมไปด้วยกันครับ การตัดต่างๆครับ ดูครับความคมชัดนี่ครับ ต้องเนียนนะครับ นี่ครับดูครับ ธรรมชาติต่างๆท่านต้องดูเป็นองค์ประกอบนะครับ ท่านต้องหาวิธีการชม และป้องกันตัวเองนะครับถ้าต้องการจะสะสมนะครับ คิดอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาของก๊อปมาให้ดูครับเดี๋ยวจะเทียบให้ท่านดูเลยครับเดี๋ยวชมด้านหน้าไปก่อนครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับตัวติดตรงนี้นะครับ เสี้ยนตรงนี้นะครับ เป็นในแบบพิมพ์นะครับของเลียนแบบเขาจะต่ำกว่าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับรอยแตกต่างๆนี่ของเขาก็ไม่ได้ครับธรรมชาติมันไม่ให้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้คู่ให้ท่านดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับเห็นไหมครับชัดไหมครับ เหนือใบหูนะครับ มันเหนืออยู่ใบหูนิดนึงครับอันนี้มันอยู่ของเกวียนแบบเขาจะ ใต้ใบหูเขาเขาแต่งพิมพ์ในคอมครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ผมถ่ายทำให้ดูครับชัดๆครับ ท่านที่อยากได้ของแท้ต้องฟังและชมอย่างมีสตินะครับ ก่อนจ่ายสตังค์นะครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับเส้นเสี้ยนอยู่ในร่องเลยครับต้องมีนะครับ เขาจะมีเส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนครับธรรมชาตินะครับต้องดูให้ออกนะครับ ดูครับอย่างนี้เทียบเลยครับถ้าใครมีเอาขึ้นมาเทียบนะครับถ้าของท่านเป็นอย่างนี้ คิดว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ คำว่าหลวงพ่อเงินนี่ครับ จุดตรงนี้ก็สำคัญนะครับจุดต่างๆนี่ครับ ดูครับตัวหนังสือต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมถ่ายธรรมชาติให้ท่านดูอย่างชัดๆครับ ครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาคู่ให้ดูครับ นี่ครับจะมีเส้นรัศมีนะครับ พวกนี้จะมีรัศมีปั๊มครับเป็นเสี้ยนครับ ถ้าไม่มีไม่ได้ครับเดี๋ยวชมอย่างเข้าใจครับ ผมจะหมุนให้ดูทุกอนูเลยครับ ให้ทุกมุมกล้องเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเสี้ยนครับ เป็นเสี้ยนนะครับ มีช่องแรกตามติดตัวหนังสือนี่ครับ เป็นเสี้ยนพื้นครับดูดิครับเห็นไหมครับธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ผมถ่ายท่านดูชัดๆนะครับ ครับดูครับสิ่งอย่างนี้ก็ต้องดูด้วยครับ เป็นองค์ประกอบอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เพราะของเลียนแบบก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เพราะเทคโนโลยีไปสามห้าสามหกมันนี่มันก๊อปได้ครับแต่สมัยก่อนมันก๊อปไม่ได้ครับ อันนี้มันปีหนึ่งห้าครับนี่ครับเขาเขียนบอกไว้อยู่ครับ หนึ่งห้าเนี่ยสามห้าสามหกก็ผ่านมายี่สิบปีครับ โลหะเขาจะผิดคนละอย่างนะครับอันนี้จะเปล่งนะครับสวยครับ เปล่งและเงาสวยครับเป็นธรรมชาติของ เหรียญที่ไม่ได้ถอดนะครับฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับเส้นเส้นนี่ครับ เส้นในเส้นตามร่องต่างๆท่านต้องดูด้วยนะครับ เขาเยอะมากนะครับแต่กล้องไม่สามารถจะ ทะแยงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคู่ให้ท่านดูนะครับ ท่านชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับขอบเหรียญครับ ขอบเหรียญไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกครับถ้าหน้าหลังมันปั๊มได้เหมือนก็เลิกไปเลยครับ เลิกเล่นไปเลยพวกเหรียญนะครับ เดี๋ยวไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับผมไม่สร้างสตอรี่นะครับ ไม่ไม่สร้างความพูดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องครับ เอาความจริงมาสู่สาธารณะครับ นี่ครับท่านจะเอายังไงก็ว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาถ่ายทำให้เป็นคู่เลยครับนี่ครับรอยตัดเอาตรงนี้ก็ได้นะครับเอาตรงนี้ก็ได้ครับ ผมไม่ได้ทำตำหนิเอาไว้อย่างที่เขาพูดกันนะครับ เขาทำตำหนิในพิมพ์ครับบางทีเขาไม่เป็นจริงด้วยครับ เป็นไม่จริงด้วยครับ เขาจึงทำตำหนิของเขาเอาไว้ในพิมพ์นะครับ เพื่อเขาดูปุ๊บเขาจะได้รู้เลยว่าตำหนิตรงนั้นใช่ของเขา ครับฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับนี่ครับท่านจะเอาตรงไหนครับ ผมไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดเด็ดขาดครับ นี่ครับธรรมชาติการตัดก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเขาตัดแล้วไม่คมเขาก็ต้องเปลี่ยนแต่งใหม่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ แต่จุดเดิมๆก็คงจะอยู่นะครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ เพราะคนที่เขาเป็นจริงเขาไม่ต้องมาดูครับขอบเหรียญครับ ครับขอบเหรียญนี่เขาทำเพื่อเป็นตำหนิเขาจำของเขาได้เขามองดูตรงนั้นก็ใช่ของเขาแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ แล้วผมจะเทียบให้ท่านดูครับ นี่ครับ ผมเทียบชัดๆครับให้อยู่หน้ากล้องเลยครับ ชมครับ นี่ครับ ของแท้กับของของเลียนแบบมันก็ผิดกันนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ดูครับ ความคมชัดลึกความลึกก็ไม่ได้แล้วครับ ความลึกของพื้นเหรียญก็ไม่ได้แล้วครับนี่ครับดูดิครับ ความลึกก็ไม่ได้แล้วครับ นี่พระองค์เขาจะลอยครับอันนี้ก็อยู่ในคล้ายๆอยู่ในซุ้มนะครับอันนี้เขาจะลอยอยู่บนครับ มันนูนเขาเรียกว่าบวมครับ มันถอดพิมพ์ครับ มันถอดพิมพ์ถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาปั๊มในพิมพ์ครับ เป็นพิมพ์ปั๊มตัวหมูของแท้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับตรงข้างก็ไม่เหมือนครับนี่ครับ เร็วตรงนี้เขาจะอยู่ต่ำนะครับเส้นนี้ครับ ครับเขาจะอยู่ต่ำนะครับ อันนี้เขาจะอยู่สูงนะครับ นี่ครับเขาถอดพิมพ์ครับดูครับหัวหูตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ เขาไม่เป็นในพิมพ์อย่างนี้ครับเขาถอดก็ได้แค่นี้ครับเบอร์เบอร์ไหมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่เหรียญปั๊มครับ อันนี้เหรียญถอดครับ นี่ครับ เหรียญถอดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ดูครับ เขาก็ทำพรางตาได้สำหรับคนที่ไม่เก่งหรอกครับไม่เป็นจริงครับ แต่ไปฟังของเราจำเข้ามานะครับ ใช้สติในการพิจารณาและชมครับอย่างพิจารณาครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติเขาไม่เหมือนนะครับ นี่ครับ ทำได้เป็นบางส่วนเท่านั้นแหละครับนี่ครับความลึกก็ไม่ได้ครับ นี่ครับอันนี้ธรรมชาติเขาให้นะครับ อันนี้มันบวมเบอร์ครับ ท่านต้องชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ผมเทียบให้ท่านดูชัดๆครับ นี่ครับดูครับ เห็นไหมครับองค์พระเขาจะจมอยู่ในอยู่อยู่ในเบ้านะครับอันนี้มันนูนเหลือเบ้านะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ท่านจะรู้ว่าผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่ เนี่ยมันพรางตาได้นะครับ พรางตาได้นะครับ แต่จุดตรงนี้ก็ไม่ได้ครับเขาเป็นในพิมพ์ครับ อันนี้มันไม่ได้ครับถอดเห็นไหมครับเขาเกาแต่งพิมพ์ในบอบในคอมครับท่านเห็นไหมครับรอยเนี่ย เนี่ยดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับผมอยากจะให้คนที่อยากได้ของแท้นะได้สะสมได้ถูกทางครับ ผมจึงเอาข้อควรสังเกตต่างๆมาลงสู่สาธารณะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านครับ นี่ครับผมมีสิ่งเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเขาตัดเกินครับ เพราะมันก๊อปแล้วมันเล็กครับมันต้องตัดให้เกินครับมันถึงจะจับแล้วเท่ากันครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ชมด้านหลังครับมาชมด้านหลังนะครับ ผมพลิกให้นะครับผมไม่ได้เล่นละครครับ นี่ครับ ความคมชัดครับ เห็นไหมมันชัดกว่ากันไหมครับ ธรรมชาติมันให้กว่าไหมครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับตัวยันเขาครับ อันนี้ครับมันจมครับ มันเป็นธรรมชาติครับของเหรียญครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับผมจะเขี่ยออกครับให้มันแยกกันดูดูให้ชัดๆครับ แล้วฟังไปด้วยกันครับ นี่ครับผมให้ดูทุกอนูเลยครับ นี่ครับธรรมชาติเหรียญเขาดีไหมครับ เขาแบนนะครับอันนี้มันนูนๆครับมันบวมๆไปเตอเตอครับ ครับดูแยกชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ขอบข้างเขาตัดไม่ได้ครับเห็นไหมครับ มันคนละเรื่องกันคนละราวแล้วครับ นี่ครับของเป็นระเบียบเขามีเขา เป็นต้นฉบับครับอย่างนี้มันต้องทำ ก๊อปไปมันก็ไปวัดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ เพราะเป็นพิมพ์พิมพ์ถอดครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูครับตัวหนังสือเหมือนกันไหมครับ นี่ครับธรรมชาติในเส้นพวกนี้เส้นในร่องตรงนี้เยอะนะครับ เส้นเสี้ยนนี่ครับอันนี้มันทื่อๆครับ แข็งกระด้างครับ เห็นไหมครับ นี่พระถอดครับองค์นี้พระแท้ครับ ถ้าใครมีอย่างนี้ก็แท้นะครับ ชมและฟังเข้าใจครับ นี่ครับผมไปให้ดูขอบข้างครับถ่ายคู่ให้ท่านดูเลยครับ จะจะเอาขอบข้างท่านจะจำตรงไหนก็จำเอานะครับ ผมไม่ชี้นำนะครับ นี่ครับ ขอบตัดครับ ดูครับเหมือนไหมครับ นี่ครับดูดิ ของแท้นี่ครับองค์นี้ครับของแท้ครับนี่ของเลียนแบบครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติมันให้ไหมครับ เหรียญก็จะบางกว่านะครับ เพราะเป็นเนื้อทองเหลืองครับดูครับ ดูชมครับท่านจะเอาตรงไหนครับ เนี่ยองค์นี้แท้ครับเนี่ยองค์นี้แท้องค์นี้แท้ องค์นี้องค์นี้ของเลียนแบบครับของถอดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ แตกต่างกันไหมครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับขอบข้างครับ นะครับ องค์นี้แท้ครับ ท่านจะจำตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันครับเขาก็ถอดได้ไหมครับ แต่ถ้าเขาเอาอย่างนี้มาชี้บอกว่าต้องรอยตัดอย่างนี้คุณก็ไปหาไปขายเขาครับมาเอาไปขายนะครับถ้าใครบอกว่าอย่างนี้ใช่เนี่ยเหรียญนี้ครับ เหรียญเนี่ยที่ผมชี้อยู่นี่ ถ้าใครบอกว่าใช่มาเอาไปขายนะครับ ถ้าอย่างนี้ใช่เนี่ยผมต้องขายเองครับผมต้องจำหน่ายเองครับ ผมต้องปล่อยให้เช่าเองครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ครับอย่าให้เขาสร้างสตอรี่ทางผิดครับ เรามาชมองค์จริงกันดีกว่าครับ ของก๊อปก็คือของก๊อปของก๊อปก็คือของก๊อปแหละครับ มันจะเนียนไม่ได้ครับ องค์พระเขาก็นูนกว่านะครับ มันมันก๊อปแล้วมันมันต้องกดแม่พิมพ์ให้องค์พระชัดครับ แล้วกรอบมันก็กดลงไปมันก็ กว่าจะถึงครับ มันก็ไม่ใช่ยากไม่ใช่ง่ายนะครับดูจะชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับเส้นนี้ครับ อยู่เหนือใบหูครับของของเลียนแบบเขาจะอยู่ต่ำครับ เขามีเหมือนกันนะครับพรางตาได้สำหรับคนไม่เป็นนะครับ ผมจึงเอามาลง ให้ท่านพิจารณาครับให้เขาสังเกตท่านที่อยากได้ของแท้ครับ ชมอย่างเข้าใจได้ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับสวยไหมครับใช่ไหมครับชัดไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ